สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับยากิโนริ ที่มาพร้อมกับนิทาน เรื่องเล่าตำนานน่ารู้กันอีกเช่นเคย ต้องขอบอกกันเลยนะคะว่า เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องเล่าอันน่าสะพรึงกลัว ขนหัวลุกซู่ ในแบบฉบับทางพระพุทธศาสนาเลยล่ะ ฉันเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยได้ยินกับคำว่า เห็นกงจักรเป็นดอกบัวกันใช่ไหมล่ะคะ เรื่องนี้น่ะมีตำนานปรากฏเป็นนิทานสมัยพุทธกาลหรือสมัยองค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลย ครั้งหนึ่งในกลางเมืองพาราณสี มีเศรษฐีสองสามีภรรยาที่มีเงินทองมากมาย ทั้งสองคนเป็นคนดี บรรลุพระโสดาบัน หรือว่าเป็นอริยบุคคลชั้นแรก บรรลุมรรคบรรลุผล และสามารถดับกิเลสได้บางส่วน เขาทั้งสองคนนั้นมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง คนคนเนี้ยเขามีชื่อว่า มิตรวินทุกะ ทุกๆคนจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ เพราะเขากำลังจะกลายเป็นตัวเอกของเรื่องเลยล่ะ นายมิตรวินทุกะ เป็นคนไม่มีศีล ไม่มีธรรม ไม่มีศรัทธาเลย เป็นคนไม่ดีแล้วก็เอาแต่เกเร วันหนึ่งเมื่อบิดาของเขาได้ตายลงไป มารดาก็เศร้าโศกเป็นอย่างมาก จึงพร่ำสอนลูกชายอย่างมิตรวินทุกะว่า
ลูกเอ้ย ลูกรัก ความเป็นมนุษย์นี่ช่างเป็นของที่ได้มายาก แต่ในเมื่อเจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จงหมั่นให้แก่ผู้อื่น รักษาศีล ฟังธรรมบ่อยๆเถิด
มิตรวินทุกะได้ยินมาดังนั้น ก็บ่นตามนิสัยของเขา
ฮ่อแม่ การทำทานแบ่งปันคนอื่นนะไม่เห็นจะเป็นประโยชน์กับฉันเลย แม่อย่าพูดเลย ปล่อยฉันไปเถอะน่า
นายมิตรวินทุกะก็พูดปัดๆแล้วก็เอาตัวรอดอยู่เสมอ วันหนึ่งที่เมืองของเขา มีวันที่ทุกคนในหมู่บ้านรวมตัวกันบูรณะโบสถ์ที่วัด แม่ก็พูดกับเขาเหมือนเดิมว่า
มิตรวินทุกะลูกรัก วันนี้เป็นวันดี เจ้าไปสวดมนต์ถือศีลที่วัด ไปฟังเทศน์ฟังธรรมตลอดทั้งคืนลองทำสักคืนสิลูก กลับมานะ แม่จะให้ทรัพย์ให้เงินให้ทอง สัก1,000
นายมิตรวินทุกะได้ยินดังนั้นก็เกิดความโลภ
ได้เลยแม่
นายมิตรวินทุกะรับปากเพราะว่าอยากได้เงิน แต่เมื่อต้องไปอยู่โบสถ์ก็นั่งนั่งนอนนอนตลอดทั้งคืน แม้ว่าจะมีการสวดมนต์แต่ก็ไม่ซึมซับเข้ากะโหลกของเขาเลยทีเดียว เช้ามาเขาก็ตีเนียนเดินกลับบ้าน ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก แม่เห็นลูกกลับมาก็นึกดีใจ
ไอ้ลูกชายฉันนี่มันได้ฟังธรรมเข้าแล้วเดี๋ยวก็คงนิมนต์พระกลับมาด้วย แต่เอ๊ะ ทำไมเจ้าลูกชายข้าถึงกลับมาบ้านเพียงคนเดียว ไม่ได้นิมนต์พระกลับมาเทศน์ที่บ้านหรือลูก ไม่อะแม่ฉันไม่ได้ต้องการ
แม่ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจว่าลูกอาจจะทนหิวมาตลอดทั้งคืน
อ้าวงั้นก็กินข้าวยาคูก่อนละกันลูกเอ้ย
เล่ามาถึงตรงนี้แล้วฉันจะเล่าให้ฟังก่อนว่าข้าวยาคูที่แม่ของมิตรวินทุกะชวนกินนั้นมันคือข้าวผสมกับธัญพืชต่างๆที่เอาไปแช่น้ำอัตราส่วนข้าวประมาณ1ส่วนแล้วก็น้ำถึง16ส่วนเพื่อให้เปลือกธัญพืชพวกนั้นน่ะมันนิ่มตัวลงเสร็จแล้วเขาก็จะเอาข้าวพวกเนี้ยไปเคี่ยวจนเหลือครึ่งหนึ่งแต่ไอ้ลูกชายคนนี้ยังไงก็ไม่ยอมกินสักที
แม่บอกว่าจะให้ฉัน1,000นี่ ก็จงให้เงินฉันก่อน ไม่งั้นฉันจะไม่ยอมกินข้าวนี่เด็ดขาด โอ้ยลูกเอ้ยกินก่อนเถอะลูกรัก เดี๋ยวแม่ให้นะเงินน่ะไม่ฉันจะต้องได้เงินก่อน
แม่เห็นดังนั้น เขาก็ยอมจำใจหยิบทรัพย์หยิบเงินให้กับลูกตามสัญญา เสร็จแล้วมิตรวินทุกะจึงยอมดื่มน้ำข้าวยาคูแล้วก็เอาเงินนั้นไปทำการค้าขายทำให้ทรัพย์สมบัติที่มีเพิ่มพูนเป็นหมื่นเป็นแสน จากนั้นเขาก็ได้ไอเดีย
เฮ้ย เราควรจะต่อเรือทำการค้าขายไปเลยดีกว่า
แต่แม่กลับไม่ได้เห็นด้วย
ลูกรัก เอ็งเป็นลูกคนเดียวของแม่ อย่าไปเลยถ้าเอ็งลงเรือไปใครจะดูแลข้ายามแก่ถ้าเอ็งลงเรือไปข้าก็ต้องคอยเป็นห่วง ไม่ ยังไงฉันก็จะไปให้ได้
แม้คนเป็นแม่พยายามคว้ามือลูกชายเอาไว้แต่ด้วยความโมโห ที่ไม่มีใครตามใจเลยทันใดนั้นมิตรวินทุกะก็สลัดมือและผลักแม่ของเขาจนล้มลงอนิจจาแม่ของเขาเกิดอาการบาดเจ็บ แล้วเขาก็หนีข้ามลงเรือแล่นไปในทะเล วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป จนถึงวันที่7กลางทะเล อยู่ๆเรือของมิตรวินทุกะก็หยุดนิ่งอยู่กลางทะเล คนบนเรือก็เริ่มครุ่นคิด
เฮ้ย คลื่นลมแรงขนาดนี้ ไม่มีทางที่เรือจะหยุดอย่างนี้ได้ เรือเรามันจะต้องมีตัวกาลกินีแน่ๆ
ชาวเรือก็เลยจับฉลาก หาตัวกาลกินีที่เป็นต้นเหตุของเรือลำนี้ ทำไมเรือลำนี้จึงไม่แล่น ต้องเป็นเพราะตัวกาลกินีแน่นอน สุดท้ายแล้วสลากนั่นก็ตกไปอยู่ในมือของมิตรวินทุกะคนเดียวถึง3 ครั้ง ชาวเรือจึงมั่นใจแล้วแหละ ว่าตัวกาลกินี นั่นก็คือตัวมิตรวินทุกะแน่นอน พวกเขา ผูกมิตรวินทุกะลงบนแพ แล้วโยนลงกลางทะเล
อย่ามาทำให้คนจำนวนมากบนเรือนี้ต้องเดือดร้อนเพราะนาย เจ้ามิตรวิทุกะ ตูม
ทันใดนั้น เรือก็แล่นไปในมหาสมุทรได้โดยเร็วโดยปาฏิหาริย์ มิตรวินทุกะนอนอยู่บนแพ ลอยไปลอยไปในทะเลจนถึงเกาะน้อยแห่งหนึ่ง บนเกาะแห่งนี้มีนางเวมานิกะเป็นเปรต4 ตนอยู่ในแก้วผลึกเป็นเกราะป้องกัน นางเปรตตนนี้เสวยทุกข์7 วันเสวยสุข7 วันสลับกันไปเป็นเวลานานมากแล้ว ยามสุขนางก็จะงดงามหาที่ติมิได้ นายมิตรวินทุกะได้พบนางครั้งแรกในช่วงที่กำลังเสวยสุขอยู่พอดี ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนกิเลสตัณหาอยู่ถึง7 วัน ครั้นเมื่อถึงเวลาที่เปรตทั้ง4 ตนนี้จะต้องเสวยทุกข์ นางเปรตทั้งสี่จะต้องกลายร่างเป็นอสุรกายที่น่าเกลียดน่ากลัว นางเปรตทั้งสี่จึงได้สั่งว่า พวกฉันจะกลับมาในวันที่7จงรออยู่ที่นี่นะเจ้าคะ แต่อย่าตามหาพวกฉันล่ะ พวกเธอก็จากไป เมื่อหญิงงามสี่ตนหายไป แต่นายมิตรวินทุกะเป็นคนตกอยู่ในอำนาจแห่งกิเลสตัณหา จึงลงนอนบนแพ ลอยตามมหาสมุทรไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเกาะน้อยแห่งที่สอง ครั้งนี้ นายมิตรวินทุกะได้พบนางเปรตถึง8 ตน ในวิมานที่มีแต่เงินเต็มไปหมด และต่อมาก็ได้ล่องลอยตามแพไปอีก พบกับอีกเกาะหนึ่งเป็นนางเปรตถึง16 ตนในวิมานแก้วมณี แล้วก็ได้พบกับนางเปรตถึง32 ตนในวิมานทองบนเกาะอีกแห่งหนึ่งไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเปรตเกาะใดเขาก็ฟาดมาหมดแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่นางเปรตเหล่านั้นจะต้องไปทนทุกข์และกลายร่างเป็นอสุรกาย เขาก็จะต้องลอยแพไปตามมหาสมุทรเรื่อยๆเรื่อยๆโดยไม่รู้เลยว่าหญิงสาวงามที่เคยเจอมาตลอดทางนั้น ไม่ใช่มนุษย์ ครั้งหนึ่งเมื่อเขาได้ลอยแพมาจนถึงเมืองแห่งหนึ่ง เมืองแห่งนี้มีกำแพงล้อมรอบประกอบไปด้วยประตูถึง4 ด้าน ได้ยินว่าที่แห่งนี้มันคือนรก เอาไว้ลงทัณฑ์สัตว์นรกจำนวนมาก แต่ในสายตามิตรวินทุกะกลับเห็นเป็นเมืองที่มีการประดับตกแต่งสวยงาม ราวกับรอพระราชาอย่างเขา เมื่อได้มองไปที่สัตว์นรกตนหนึ่ง เขาพบเห็นว่ามีจักรกรดหรือว่ามีกงจักรหมุนหมุนหมุนอยู่บนหัว แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่จักรกรดหรือกงจักรหรอกนะ เขาเห็นเป็นดอกบัวที่สวยงามที่สุดที่เคยเจอมา มองไปที่เครื่องจองจำ5ประการ เช่น ตรวนที่ใส่เท้า โซ่ที่ล่ามคอ หรือว่ามือที่สอดเข้าไปอยู่ในคาน เขากลับมองเป็นสายสังวาลอันสวยงาม เลือดที่ไหลโชกออกมาจากศีรษะ เขาก็มองเป็นจันแดงที่ชโลมทาผิว เสียงร้องครวญคราง กลายเป็นเสียงเพลงอันสุดไพเราะ นายมิตรวินทุกะก็เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กล่าวว่า
ข้าแต่บุรุษผู้เจริญ ท่านคงได้ทัดดอกบัวงามนี้มานานแล้ว จงให้แก่ข้าพเจ้าเถิด
สัตว์นรกตนนั้นก็งง ตกใจสุดๆ
นี่ไม่ใช่ดอกบัวแล้ว นี่มันจักรกด เฮ้อท่านพูดอย่างนี้เพราะไม่อยากให้ดอกบัวแก่ข้าใช่ไหม
สัตว์นรกก็ครุ่นคิด เอ๊ะ หรือว่านี่มันบาปกรรมของเรากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ชายผู้นี้ก็คงจะทุบตีมารดามาเหมือนเราไม่ผิดแน่ งั้น เอาละ มอบจักรกรดที่พัดอยู่บนหัวนี้ให้แก่เขาเสียดีกว่า
มาเถิดท่าน จงรับดอกบัวนี้ไป
แล้วเขาก็ขว้างจักรกรดหรือกงจักรนี้ลงไปบนศีรษะของมิตรวินทุกะทันที จากดอกบัวที่งดงาม เมื่อเขาได้รับมากลายเป็นจักรกรด กลายเป็นกงจักรที่พัดตัดอยู่บนศีรษะของเขาทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างที่สุดหาได้เปรียบได้ บัดนี้นายมิตรวินทุกะก็ได้รับรู้แล้วว่า ดอกบัวที่เห็นนั้นมันคือกงจักร เขาคร่ำครวญกับความเจ็บปวดจนร้องตลอดเวลา
เอากงจักรนี้กลับไปที
แต่สัตว์นรกตนนั้นก็ได้หายไปแล้ว และจักรกรดหรือกงจักรก็ยังคงอยู่กับเขาตลอดไปจนกว่าบาปกรรมนั้นจะหมดสิ้น แล้วนี่ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวตำนานที่มาของคำว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว พูดแล้วขนลุกเหมือนกันแฮะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าบาปกรรมในทางพระพุทธศาสนามีเรื่องเล่าตำนานแบบนี้เห็นทีว่าจะช่วยลดการทำบาปของมนุษย์ไปได้มากเลยทีเดียว เพราะคงไม่มีใครอยากมีกงจักรเหล็กพัดตัดหัวตลอดเวลาหรอกจริงไหมล่ะคะ สำหรับความสนุกในวันนี้ก็ต้องจบสิ้นกันไปก่อน หากใครมีตำนานเรื่องเล่าที่น่าสนใจอยากให้ฉันพูด ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ ครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดไลค์ให้กำลังใจ Yakinori ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย